วันที่อากาศร้อนอบอ้าวในช่วงบ่ายของหน้าร้อนคุณหญิงเดือนยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านใหญ่เธอเพิ่งได้ข่าวว่าลูกชายของเธอจะพาภรรยาคนใหม่มาพบเธอที่บ้านนับว่าเป็นครั้งแรกที่เธอจะได้เจอกับส้มผู้หญิงที่ลูกชายเลือกแต่งงานด้วยอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่บอกกล่าว คุณหญิงเดือนไม่ได้คาดหวังมากนัก เพราะเธอเคยหวังให้ลูกชายแต่งงานกับสาวในวงสังคมที่เธอรู้จักมากกว่าที่จะเป็นสาวชาวบ้านจากครอบครัวกลางๆเธอยืนกอดอกและมองออกไปที่ประตูรั้วที่รถของนบเพิ่งแล่นเข้ามาจอด เมื่อรถหยุดลงนบก็เปิดประตูลงมาก่อนแล้วเดินไปเปิดประตูอีกฝั่งให้ส้มหญิงสาวในชุดเรียบง่ายก้าวลงจากรถพร้อมกับรอยยิ้มที่แฝงความตื่นเต้นเล็กๆเธอเดินตามสามีขึ้นมาทางระเบียงด้วยความรู้สึกเกรงๆเพราะรู้ดีว่าต้องเผชิญหน้ากับคุณหญิงเดือนที่มีท่าทางสุขุมและเคร่งขรึม สวัสดีค่ะคุณแม่ส้มกล่าวอย่างอ่อนน้อมพร้อมกับยกมือไหว้คุณหญิงเดือนที่ยังคงมองเธอด้วยสายตาประเมิน คุณหญิงเดือนรับไหว้อย่างสุภาพแต่ยังไม่พูดอะไรเพียงแต่พยักหน้าเล็กน้อยแล้วหันไปพูดกับนบเข้ามานั่งกันเถอะจะยืนคุยกันอยู่ตรงนี้หรือยังไง หลังจากทุกคนเข้ามานั่งในห้องรับแขกบรรยากาศก็ยังคงเงียบและดูเกรงคุณหญิงเดือน นั่งตรงข้ามกับส้มสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่ลูกสะใภ้อย่างพิจารณาส้มสัมผัสได้ถึงความอึดอัดนี้แต่ก็พยายามสงบนิ่งและพูดด้วยความจริงใจ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาฝากเลยแค่อยากจะมาพบคุณแม่ค่ะส้มกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น คุณหญิงเดือนพยักหน้าเบาๆแต่ยังคงมองส้มด้วยท่าทีที่ดูนิ่งเฉยลูกสาวบ้านไหนล่ะเรา ส้มตอบอย่างสุภาพบ้านหนูอยู่แถวแถวชานเมืองค่ะเป็นครอบครัวทำงานปกติค่ะพ่อแม่ทำอาชีพค้าขายค่ะ คำตอบของส้มไม่ได้ทำให้คุณหญิงเดือนเปลี่ยนความรู้สึก เธอเพียงแต่พยักหน้าและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงความคาดหวังเอาละถ้าลูกชายแม่เลือกแล้วแม่ก็หวังว่าเธอจะทำให้เขามีชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่มาเป็นภรรยา ส้มรู้สึกถึงความคาดหวังและความหนักใจที่ถูกส่งมาจากคำพูดของคุณหญิงเดือนแต่เธอเพียงยิ้มและตอบกลับอย่างนุ่มนวลหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ นบเห็นบรรยากาศที่เริ่มตึงเครียดเล็กน้อยก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยและพยายามทำให้การพบกันครั้งแรกนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นเขารู้ดีว่าคุณแม่ของเขายังไม่อาจยอมรับส้มได้เต็มที่และเขาก็ต้องให้เวลาทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้และเข้าใจกัน ในค่ำนั้นเองเมื่อส้มกลับถึงบ้านกับนบเธอรู้สึกกดดันและกังวลแต่ยังคงมีความตั้งใจที่จะแสดงความจริงใจต่อคุณหญิงเดือนเธอไม่รู้เลยว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการลองใจจากแม่ผัวที่เข้มงวดของเธอเช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่สดใส แต่ในหัวใจของส้มกลับเต็มไปด้วยความกังวลและความตั้งใจเธอรู้ว่าการสร้างความประทับใจแรกกับคุณหญิงเดือนยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรแต่เธอก็ไม่ท้อถอยเช้านี้ส้มตัดสินใจที่จะมาที่บ้านของนบ และช่วยดูแลเรื่องงานบ้านทุกอย่างเพราะเธอรู้ดีว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณหญิงเดือนให้ความสำคัญมาก เมื่อส้มมาถึงบ้านใหญ่เธอพบกับป้าพิมพ์แม่บ้านประจำที่คอยช่วยดูแลบ้านมาอย่างยาวนานป้าพิมพ์แอบยิ้มให้เธอแล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ เพราะเห็นความพยายามในตัวส้มที่ต้องการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ คุณส้มคะคุณหญิงสั่งไว้ว่าถ้าคุณส้มอยากช่วยอะไรก็ให้เริ่มจากจัดสวนหลังบ้านค่ะ ป้าพิมพ์พูดอย่างสุภาพพร้อมส่งสายตาที่แอบแฝงคำเตือนเบา ฮ่าฮ่า สวนหลังบ้านใหญ่ของคุณหญิงเดือนนั้นเต็มไปด้วยดอกไม้และพืชพันธุ์ต่างๆที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษสวนนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญที่คุณหญิงเดือนรักมากและการที่เธอมอบหมายให้ส้มดูแลจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนี่เป็นการทดสอบบทแรกที่คุณหญิงเดือนตั้งใจให้ส้มได้แสดงฝีมือ ส้มพยักหน้าและเริ่มลงมือทำงานเธอไม่เคยดูแลสวนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแต่ก็พยายามศึกษาและค่อยๆทำตามที่ป้าพิมพ์แนะนำขณะที่เธอกำลังรดน้ำและตัดแต่งกิ่งไม้เธอคิดถึงคำพูดของคุณหญิงที่พูดถึงการเป็นภรรยาที่ต้องทำให้สามีมีชีวิตที่ดีขึ้นเธอรู้สึกถึงความคาดหวังที่ถาโถมเข้ามาแต่ก็ยังไม่ท้อ ระหว่างที่ส้มทำงานอย่างตั้งใจคุณหญิงเดือนยืนดูอยู่จากหน้าต่างในบ้านเธอมองดูลูกสะใภ้ที่ไม่กลัวลำบากและยินดีที่จะทำงานหนักคุณหญิงเดือนแอบรู้สึกประทับใจเล็กน้อยแต่ยังคงปิดกั้นความรู้สึกนั้นไว้เพราะอยากทดสอบว่าความตั้งใจของส้มนั้นมีมากแค่ไหน เวลาผ่านไปจนใกล้เที่ยงส้มยังคงทำงานในสวนโดยไม่บ่นหรือขอหยุดพักแม้ว่าจะมีเหงื่อท่วมตัวและเหนื่อยล้าป้าพิมพ์เห็นท่าทีของส้มก็อดที่จะชื่นชมในความขยันของเธอไม่ได้ คุณส้มเข้ามาพักทานน้ำก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ป้าพิมพ์กล่าวอย่างเป็นห่วง แต่ส้มกลับยิ้มและพูดด้วยความถ่อมตัวไม่เป็นไรค่ะป้าหนูอยากทำให้เสร็จก่อนจะได้ไม่ต้องทำซ้ำอีกที คุณหญิงเดือนที่เฝ้าดูอยู่ในบ้านจึงเดินออกมาที่สวนเธอมองดูส้มที่ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งและถามด้วยน้ำเสียงนิ่งๆแต่แฝงด้วยความท้าทายทำไมถึงไม่หยุดพักหลังงานแบบนี้ไม่ใช่งานที่เธอเคยทำมาก่อนใช่ไหม ส้มเงยหน้าขึ้นมองคุณหญิงด้วยรอยยิ้มและตอบด้วยความนอบน้อม ค่ะหนูไม่เคยทำสวนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแต่หนูอยากทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะรู้ว่าคุณแม่รักสวนนี้มากหนูอยากช่วยให้สวนสวยเหมือนเดิม คุณหญิงเดือนฟังคำตอบของส้มแล้วรู้สึกถึงความจริงใจเธอยังคงเก็บความรู้สึกนั้นไว้และพูดเพียงว่าดีถ้าทำได้ตามนี้ก็แสดงว่าเธอมีความตั้งใจจริง หลังจากนั้นคุณหญิงเดือนจึงเดินกลับเข้าบ้านแต่ในใจของเธอเริ่มแอบรู้สึกถึงความมุ่งมั่นและความพยายามของส้มและเธอก็เริ่มคิดว่าบางทีลูกสะใภ้คนนี้อาจมีอะไรที่มากกว่าที่เธอคิดไว้ ส้มยังคงทำงานต่อไปแม้จะเหนื่อยล้าแต่เธอก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจที่สามารถทำให้คุณหญิงเดือนเริ่มยอมรับในตัวเธอแม้จะเป็นเพียงก้าวแรกก็ตาม หลังจากวันที่ส้มตั้งใจดูแลสวนจนเป็นที่ประทับใจ ในระดับหนึ่งคุณหญิงเดือนก็ยังคงมองเธอด้วยความคาดหวังแต่ก็เริ่มยอมรับในความขยันและมุ่งมั่นของเธอมากขึ้นเล็กน้อยอย่างไรก็ตามการลองใจ ยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น เช้าวันหนึ่งขณะที่ส้มกำลังจัดเตรียมอาหารเช้าอยู่ในครัวกับป้าพิมพ์จู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้านด้วยท่าทีมั่นใจและรู้จักบ้านนี้เป็นอย่างดีเธอคือน้อยเพื่อนสนิทของคุณหญิงเดือนที่มักจะมาเยี่ยมเยียนและพูดคุยกับคุณหญิงเดือนอยู่เสมอน้อยเป็นคนที่มองเห็นทุกอย่างและไม่เคยละเลยโอกาสในการตักเตือนหรือวิจารณ์ เมื่อเห็นส้มน้อยแอบมองอย่างสำรวจและแสดงสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจนัก จากนั้นจึงยิ้มแย้มเดินเข้าไปหาคุณหญิงเดือน ซึ่งกำลังนั่งอยู่ที่ห้องรับแขก คุณหญิงคะได้ยินว่าลูกสะใภ้คนใหม่ ขยันขันแข็งเหลือเกิน น้อยพูดพร้อมกับยิ้มแต่แฝงด้วยน้ำเสียงที่แสดงความดูถูกเล็กน้อย คุณหญิงเดือนเพียงพยักหน้าเบาๆ และตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ใช่ขยันดี น้อยทำท่าเหมือนไม่เชื่อและแอบกระซิบกับคุณหญิงเบาๆขยัน หรือว่าพยายามเอาหน้าคะคุณหญิง พวกสาวๆสมัยนี้น่าไม่รู้หรอกว่าทำจริงหรือแกล้งทำนี่ก็เพิ่งมาวันแรกๆ จะทำขยันไปได้ถึงเมื่อไหร่ คุณหญิงเดือนเริ่มรู้สึกสับสนเล็กน้อยกับคำพูดของน้อย เพราะใจเธอเองก็ยังไม่แน่ใจนักว่า ส้มจะเป็นคนดีที่แท้จริงหรือไม่อย่างไรก็ตามเธอรู้สึกถึงความจริงใจในแววตาของส้มในวันที่เธอดูแลสวนเธอ จึงพยายามระงับความสงสัยนั้นไว้ แต่คำพูดของน้อยกลับสร้างความลังเลในใจคุณหญิงเดือนจนกระทั่งน้อยพูดเพิ่มเติมขึ้นอีกว่า คุณหญิงคะอย่าลืมนะคะคนเราอาจจะดูดีในช่วงแรกๆ แต่พอได้อะไรมากๆแล้วก็อาจเปลี่ยนไปเผื่อวันหนึ่งเธอจะไม่ได้ตั้งใจจริงอย่างที่แสดงออกก็ได้นะคะ ในวันนั้นเองหลังจากสนทนากับน้อยคุณหญิงเดือนเริ่มคิดมากขึ้น และในใจเธอก็เกิดความลังเลมากกว่าเดิม เธอเริ่มคิดถึงการทดสอบใหม่ที่อาจทำให้เห็นความจริงในตัวของส้มว่าเธอจะอดทนและยังคงมีความตั้งใจเช่นเดิมหรือไม่ ช่วงเย็นวันนั้นคุณหญิงเดือนเรียกส้มมาคุยและบอกให้เธอรับหน้าที่ดูแลบ้าน และจัดการงานทั้งหมด ในครัวในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเธอสามารถรับมือกับหน้าที่ในฐานะภรรยาและลูกสะใภ้ได้จริง ฮ่าฮ่า ส้มรับฟังคำสั่งด้วยความนอบน้อมและตอบตกลงทันทีแม้ว่าในใจของเธอจะรู้สึกกังวลเล็กน้อย เนื่องจากเธอไม่เคยต้องจัดการงานครัวทั้งหมดด้วยตัวเองมาก่อนแต่เธอก็ยืนยันกับตัวเองว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ส้มตื่นแต่เช้าตรู่และเริ่มลงมือจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่การทำอาหาร การทำความสะอาด ไปจนถึงการจัดการงานต่างๆในบ้านคุณหญิงเดือนแอบมองเธอจากมุมหนึ่ง และรู้สึกชื่นชมในความพยายามของส้ม แต่ในใจของเธอก็ยังคงมีความสงสัย เพราะคำพูดของน้อยที่ฝังอยู่ น้อยกลับมาที่บ้านอีกครั้งในช่วงสายของวันนั้น และเมื่อเห็นส้มที่กำลังขมักเขม้นทำงานเธอก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปพูดประชดส้ม ขยันจังเลยนะคะคุณส้มไม่นึกว่าจะทำงานบ้านเก่งขนาดนี้ ส้มเพียงแต่ยิ้มและตอบอย่างสุภาพ ขอบคุณค่ะพี่น้อยหนูก็แค่พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ น้อยรีตาและตอบด้วยน้ำเสียงที่จงใจประชด ดีค่ะดี จะได้เป็นลูกสะใภ้ที่สมบูรณ์แบบ ให้คุณหญิงเดือนเสียทีแต่อย่าลืมนะคะบ้านนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดางานบ้านนี่อาจจะต้องทำทั้งปีทั้งชาติ ไม่ใช่แค่ทำวันนี้แล้ว จะได้รับคำชมทันทีหรอกนะคะ ส้มฟังแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดในใจเล็กน้อยกับคำพูดของน้อย แต่เธอยังคงอดทนและยิ้มตอบไปอย่างนอบน้อม พร้อมกับทำงานของเธอต่อไป โดยไม่ปริปากบ่นแม้แต่น้อย เมื่อถึงค่ำวันนั้นคุณหญิงเดือนสังเกตเห็นถึงความพยายาม และความอึดอัดใจของส้มเธอเริ่มคิดว่าส้มอาจจะเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์และอดทนกว่าที่เธอคาดหวังไว้ และความสงสัยที่ถูกปลูกฝังจากคำพูดของน้อยก็เริ่มค่อยๆเลือนหายไป แม้จะต้องเจอคำพูดเสียดสีและอุปสรรคจากคนรอบข้างแต่ส้มก็ยังคงยืนหยัด ด้วยความตั้งใจและความจริงใจที่ไม่เปลี่ยนแปลงในค่ำคืนนั้นคุณหญิงเดือนเริ่มรู้สึกถึงความอ่อนโยนและความนอบน้อมของส้มมากขึ้นและเธอก็เริ่มเปิดใจรับลูกสะใภ้คนนี้ทีละนิดอย่างไม่รู้ตัว หลังจากที่ส้มทำงานอย่างขยันขันแข็งและอดทนกับคำพูดเสียดสีจากน้อยคุณหญิงเดือนเริ่มเห็นถึงความตั้งใจจริงของลูกสะใภ้คนนี้แม้ว่าในตอนแรกเธอจะมีความกังวลและอคติอยู่บ้างแต่ทุกๆการกระทำของส้มกลับทำให้เธอเริ่มมีความอ่อนโยนในใจมากขึ้น ในเช้าวันต่อมาคุณหญิงเดือนตัดสินใจลองคุยกับส้มด้วยความตั้งใจจริงเป็นครั้งแรก เธออยากจะรู้จักลูกสะใภ้มากขึ้นและเข้าใจว่าทำไมลูกชายของเธอถึงเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิต ขณะที่ส้มกำลังจัดเตรียมอาหารเช้าในครัวคุณหญิงเดือนเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่ดูผ่อนคลายขึ้นกว่าทุกวันเธอนั่งลงที่โต๊ะและพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ส้มมานั่งคุยกับแม่หน่อยสิ ส้มสะดุ้งเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจแต่ก็รีบจัดการทุกอย่างในครัวให้เรียบร้อยแล้วเดินมานั่งข้างๆคุณหญิงเดือนด้วยความเคารพ แม่อยากถามอะไรสักหน่อยคุณหญิงเดือนเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นขึ้นเธอมาอยู่ที่นี่คงรู้สึกกดดันไม่น้อยใช่ไหม ส้มยิ้มเบาๆแล้วตอบด้วยความจริงใจก็มีบ้างค่ะคุณแม่แต่หนูก็พยายามปรับตัวและอยากทำให้ดีที่สุดหนูรู้ว่าหนูมาจากครอบครัวธรรมดาอาจจะไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตแบบนี้แต่หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ คำตอบของส้มทำให้คุณหญิงเดือนรู้สึกซาบซึ้งและเริ่มมองเธอด้วยความเข้าใจมากขึ้น เธอคิดถึงความรักของลูกชายที่เลือกส้มด้วยความตั้งใจจริงไม่ใช่เพราะฐานะหรือความเป็นอยู่ที่ต่างกัน เธอรู้ไหมแม่เองก็เคยผ่านช่วงที่ต้องปรับตัวมากเหมือนกัน ตอนที่เข้ามาอยู่ในบ้านนี้ใหม่ๆแม่เองก็ไม่คุ้นเคยแต่แม่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อให้ทุกคนในบ้านมีความสุข แม่หวังว่าเธอจะเข้าใจความรู้สึกของแม่ ส้มพยักหน้าอย่างตั้งใจฟังและพูดด้วยความเคารพหนูเข้าใจค่ะคุณแม่หนูจะทำเต็มที่เพื่อให้ครอบครัวนี้มีความสุขค่ะ คุณหญิงเดือนพยักหน้ารับอย่างพึงพอใจนี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่า มีความผูกพันกับส้มอย่างแท้จริงและคำพูดของลูกสะใภ้ทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ทันใดนั้นน้อยก็เดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่แสดงความไม่พอใจ เธอเห็นว่าคุณหญิงเดือนกำลังคุยกับส้มอย่างเป็นกันเองจึงรู้สึกเหมือนถูกเบียดเบียนความสนิทสนมที่เธอมีต่อคุณหญิงเธอเดินมานั่งลงข้างๆคุณหญิงเดือนและทำท่าทีเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง คุณหญิงคะดิฉันมีเรื่องอยากบอก เห็นคุณส้มดูเป็นคนขยันขันแข็งแบบนี้แต่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจไปทั้งหมด นะคะบางทีคนเราแสดงออกอย่างหนึ่งแต่ใจอาจคิดอีกอย่างก็ได้ คำพูดของน้อยทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งคุณหญิงเดือนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยกับคำพูดที่ส่อเสียด เช่นนี้เพราะเธอเริ่มเห็นแล้วว่าความจริงใจของส้มคือสิ่งที่ไม่อาจปิดบังได้ เธอหันไปพูดกับน้อยด้วยน้ำเสียงนิ่งๆแต่แฝงความเข้มแข็งขอบใจเธอมากนะน้อยที่คอยห่วงใยแต่แม่คิดว่าลูกสะใภ้คนนี้มีความจริงใจและตั้งใจจริงแม่อยากให้เธอได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง คำพูดของคุณหญิงเดือนทำให้น้อยถึงกับนิ่งไปเธอรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นคุณหญิงเดือนเริ่มเปิดใจรับส้มน้อยแอบไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ หลังจากน้อยจากไปคุณหญิงเดือนหันมาพูดกับส้มด้วยความอ่อนโยนแม่อยากให้เธอทำตามที่ตั้งใจไว้ไม่ต้องสนใจคำพูดของใครแม่เชื่อว่าเธอจะทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขได้ ส้มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของคุณหญิงเดือนและเธอก็ยิ้มด้วยความปลื้มปิติที่เริ่มได้รับการยอมรับจากแม่ผัวของเธอ เวลาผ่านไปหลายเดือนส้มทำหน้าที่ของเธอในบ้านอย่างเต็มที่ เธอได้รับการยอมรับมากขึ้นจากคุณหญิงเดือนและคนในบ้านทุกวันของส้มเต็มไปด้วยงานบ้านงานครัวและการดูแลสวนซึ่งเธอทำด้วยความรักและตั้งใจจริง คุณหญิงเดือนเฝ้าสังเกตและรับรู้ถึงความพยายามของลูกสะใภ้คนนี้มาตลอด เธอเริ่มรู้สึกผูกพันและเริ่มเห็นส้มเป็นลูกสาวคนหนึ่งมากกว่าจะเป็นแค่ภรรยาของลูกชายความอ่อนโยนความเสียสละและความตั้งใจจริงของส้มได้พิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับ วันหนึ่งคุณหญิงเดือนตัดสินใจเชิญครอบครัวของส้มมาที่บ้าน เพื่อร่วมทานอาหารและทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการส้มรู้สึกดีใจมากและตื่นเต้นที่จะได้เห็นพ่อแม่ของเธอได้รับการยอมรับจากครอบครัวสามี ในวันนัดหมายครอบครัวของส้มเดินทางมาถึงบ้านใหญ่ของคุณหญิงเดือนด้วยความเคารพและเรียบง่ายคุณหญิงเดือนต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มและพูดคุยอย่างเป็นกันเองเธอเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรต่างกันระหว่างครอบครัวของส้มกับตัวเธอเองทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ที่รักและห่วงใยกันในแบบของตัวเอง ระหว่างการทานอาหารคุณหญิงเดือนมองเห็นถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวของส้ม เธอเห็นว่าพ่อแม่ของส้มเลี้ยงดูลูกสาวด้วยความรักและความอบอุ่นที่แท้จริงและสิ่งนั้นก็ส่งผลให้ส้มเป็นคนที่มีจิตใจดีงามและเสียสละ หลังจากอาหารมื้อนั้นคุณหญิงเดือนพาส้มมานั่งคุยกันเป็นการส่วนตัวเธอจับมือส้มไว้แน่นและพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและจริงใจ ส้มแม่ต้องขอโทษที่เคยสงสัยและตั้งอคติกับเธอแม่รู้แล้วว่าเธอเป็นคนดีจริงๆและแม่ภูมิใจที่ได้เธอเป็นลูกสะใภ้ของแม่ ส้มฟังคำพูดนั้นด้วยน้ำตาคลอเธอไม่คิดเลยว่าความตั้งใจและความพยายามของเธอจะได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงจากคุณหญิงเดือน ขอบคุณค่ะคุณแม่หนูดีใจมากที่คุณแม่ยอมรับหนูหนูสัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะส้มตอบกลับด้วยความซาบซึ้ง คุณหญิงเดือนยิ้มและกอดส้มด้วยความรักนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่รู้สึกถึงความผูกพัน ที่แท้จริงในใจของคุณหญิงเดือนเธอไม่ได้มองส้มเป็นลูกสะใภ้อีกต่อไปแล้วแต่เธอมองเห็นส้มเป็นลูกสาวคนหนึ่งที่เธอรักและห่วงใยอย่างแท้จริง หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจคุณหญิงเดือนและส้มกลายเป็นคู่ที่สนิทสนมกันอย่างมากพวกเธอแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตและความคิดกันอย่างเปิดใจ ส้มยังคงทำหน้าที่ของเธอด้วยความรักและเต็มใจ ส่วนคุณหญิงเดือนก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำและสนับสนุนเธอในทุกด้านครอบครัวนี้ไม่ใช่แค่ครอบครัวที่เต็มไปด้วยสายเลือดเดียวกันแต่เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความเชื่อมั่นในกันและกัน